โดยเด็กๆเนี่ยนะครับที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์การกีฬาอันล้ำค่า ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมโดยโค้ชผู้เชี่ยวชาญการเตรียมร่างกายที่ถูกต้องรวมไปถึงการดูแลตัวเองนอกสนาม UnderArmour พร้อมช่วยให้พวกเขาเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่โครงการ UANext จะมอบให้กับเด็กๆ เพื่อมอบโอกาสพร้อมกับผลักดันนักกีฬาเหล่านี้ให้สามารถพัฒนาตัวเองได้จนถึงขีดสุดของความสามารถ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินครับ วันนี้เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของโครงการ UANext ประเทศไทย โครงการ UANext เนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ใส่ใจกีฬาห่างไกลยาเสพติด เราเนี่ยได้ยินคำพวกประเภทที่ว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ซึ่ง UnderArmour แบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเขาตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน และสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่เล่นกีฬานะครับใส่ใจในสุขภาพของตัวเอง แล้วค้นหาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเอง จนอาจนำพาเขาเนี่ยไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพได้ โครงการ UANext เนี่ย Under Armour เขาทำมาตั้งแต่ปี 2014 ในปี 2023 ก็คือปีนี้เด็กและเยาวชนคนไทยจะมีโอกาสได้ร่วมสัมผัสกับโครงการนี้ได้โอกาสที่จะเข้าสู่กิจกรรมดีๆ ซึ่งมาจากแบรนด์ดังระดับโลกและสร้างนักกีฬาระดับโลกมาแล้วมากมายครับ ย้อนกลับไปในปี 2014 นะครับ การเปิดตัวแคมเปญ UANext ครั้งที่ 1 สตีฟ ซัมเมอร์สซึ่งเป็นรองประธานฝ่ายการตลาดของ Under Armour ณ ตอนนั้นก็พูดถึงโครงการ UANext เอาไว้ว่า Under Armour มีความหลงใหลในการพัฒนาและสร้างเสริมศักยภาพนักกีฬารุ่นใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และโปรแกรมการฝึกซ้อมที่มีคุณภาพไปพร้อมๆกัน Under Armour เนี่ยยังรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นเด็กๆทั่วโลกเล่นกีฬาด้วยแรงขับเคลื่อนทางใจ และความอดทนแบบเดียวกันกับที่ทุกคนได้เห็นในการแข่งขันกีฬาในลีกใหญ่ๆ และแบรนด์ของเราจะอยู่กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้พัฒนาไปในแนวทางที่ถูกต้อง Under Armour พร้อมช่วยให้พวกเขาเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่โครงการ UANext จะมอบให้กับเด็กๆ Under Armour เนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของนักกีฬาเยาวชนเป็นอย่างมากนะครับทั่วโลกเลยนะ รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ นักกีฬาอายุน้อยเนี่ยไปไม่ค่อยถึงดวงดาวเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากการขาดการสนับสนุนที่ถูกต้องและเพียงพอ นั่นแหละจึงเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการ UANext มาโดยตลอด โครงการดีๆแบบนี้ ผมถามพี่น้องครับ เอาไม่เอา เอาไหมครับ ถ้าเอาช่วยกันสนับสนุน UnderArmour ครับ พี่น้องเอ้ย ผมจะเล่าให้ฟังต่อ โครงการ UANext เนี่ยเข้ามาสนับสนุนเด็กๆทั่วโลกที่หลงไหลได้ปลื้มในการแข่งขันกีฬาการเล่นกีฬาอย่างครบวงจร เมื่อปี 2021 Under Armour เปิดตัวโปรแกรม UANext The Workout ซึ่งเป็นประสบการณ์ในการพัฒนานักกีฬาที่แท้จริงสมจริง มีเป้าหมายเพื่อช่วยให้ผู้เข้าแข่งขันรุ่นเยาว์ชั้นนำของประเทศ เตรียมพร้อมสำหรับการลงเล่นในระดับที่มันสูงขึ้น ชอน เอ็กเกิร์ตรองประธานอาวุโสฝ่ายการตลาดกีฬาระดับโลกของ Under Armour กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า Under Armour ลงทุนในกีฬาเยาวชนมาอย่างยาวนาน เพราะเรารู้ว่านักกีฬาเยาวชนในวันนี้จะกลายเป็นผู้นำในวันพรุ่งนี้ เราจึงเพิ่มการสนับสนุนนักกีฬาเยาวชนด้วยโปรแกรม The Workout พร้อมขยายวงกว้างขึ้นด้วยโครงการ UANext และจะเพิ่มความมุ่งมั่นในการพัฒนานักกีฬาที่ยอดเยี่ยม และบุคลากรให้ดียิ่งขึ้นสำหรับการเปิดตัว The Workout เนี่ยนักกีฬาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 8 คนจากกีฬาหลากหลายประเภท ได้มาพบเจอกันที่ Under Armour Human Performance Center ในพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนเป็นระยะเวลา 4 วันเต็มๆ พร้อมได้รับคำแนะนำและทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน และยังได้ทำกิจกรรมร่วมกับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากกีฬาชนิดต่างๆ เช่น stephen curry ยอดนักบาสเกตบอลคนดัง ไมเคิลเฟลป์นี่คือยอดนักว่ายน้ำ และลินซี่วอนนี่เป็นนักสกี โดยในการฝึกซ้อมครั้งนั้น Under Armour สนับสนุนนักกีฬาที่เข้าร่วมโครงการครบทุกมิติ ไล่เลียงตั้งแต่การทำประเมินทางสรีรวิทยา เพื่อระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละคน และนำผลการวิจัยที่ได้เนี่ยมาปรับให้เป็นโปรแกรมที่เหมาะสมกับผู้เข้าร่วมโครงการ แถมหลังจากการฝึกซ้อม ยังมีการพาไปใช้บริการศูนย์พักฟื้นสมรรถภาพร่างกาย รวมถึงสภาพจิตใจ ซึ่งมันสุดทันสมัยของทาง Under Armour อีกด้วย นอกจากนี้ทาง Under Armour ครับยังสนับสนุนให้เด็กทุกคนมีความคิดเรื่องเริ่มด้านธุรกิจกีฬา ด้วยการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการสร้างแบรนด์ของตัวเอง เพื่อส่งมอบประสบการณ์จากผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกีฬาจริง ๆ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเพิ่มการเข้าถึงและผลิตคอนเทนต์ประเภทต่างๆ บนแพลตฟอร์มของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในฐานะนักกีฬาชั้นยอด ชอน เอ็กเกิร์ตกล่าวเสริมเรื่องนี้ว่า เราช่วยให้นักกีฬาเยาวชนสร้างจุดยืนของพวกเขาทั้งในและนอกสนาม ซึ่ง Under Armour กำลังจะนำพวกเขาไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าอาชีพนักกีฬาของพวกเขาจะนำพาพวกเขาไปในทิศทางใดก็ตาม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ นักกีฬาทั้ง 8 คนออกจาก Workout ด้วยข้อมูลดิจิทัลที่รวมผลการทดสอบที่ได้มาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญ เนื้อหาโปรแกรมการฝึกซ้อมระดับนักกีฬาอาชีพ และฟีเจอร์แชทที่เชื่อมต่อพวกเขากับทีมงานของ Under Armour แถมพวกเขาครับยังได้รับ portfolio ของนักกีฬาที่แสดงเป้าหมายของพวกเขาได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังได้รับองค์ประกอบต่างๆสำหรับการสร้างแบรนด์ของตัวเอง เช่น ภาพถ่ายแบบนักกีฬาอย่างเป็นทางการ โลโก้ของแต่ละคนและคำขวัญส่วนตัว ด้วยข้อมูลเหล่านี้ครับ เยาวชนสามารถก้าวสู่อนาคตในวงการกีฬาด้วยองค์ความรู้ที่ UnderArmour มอบให้ ตลอดประวัติศาสตร์ 14 ปี UnderArmour ได้สร้างผู้เล่นระดับวิทยาลัยมืออาชีพที่ดีที่สุดของวงการอเมริกันฟุตบอลมากมาย นับตั้งแต่เกมเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2008 เมื่อจูลิโอ โจนส์และเอเจ กรีนซึ่งเป็นมือโปรตลอดกาลมาทำการแข่งขันกัน Under Armour Next All American Football Game ได้เป็นพื้นที่สำหรับให้นักกีฬาดาวรุ่ง ใช้พิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับการเล่นในลีกใหญ่อย่าง NFL หรือไม่ กระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Under Armour ได้นำว่าที่ซุปเปอร์สตาร์นักอเมริกันฟุตบอลรุ่นต่อไป มาแข่งขันกันตามธรรมเนียมที่ถูกจัดขึ้นทุกปีในนาม Under Armour Next All America โดยเป็นการคัดเลือกผู้เล่นอเมริกันฟุตบอลระดับเยาวชนที่ดีที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่า 100 คน ภายใต้การดูแลของ Under Armour และใช้เวลา 1 สัปดาห์ในออร์แลนโด ฟลอริดา เพื่อฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันแบบเต็มสูบ มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยนะครับในศึกคนชนคนปัจจุบันที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่มาจากโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นไคลเมอร์เล่ ไคลพิตส์ จามาเชส จัสตินฟิลส์ นิกและโจอี้โบซาและสุดท้ายไมล์ส กาเลตต่างผ่านการแข่งขัน Under Armour Next All America Football Game มาหมดแล้ว โดยรวมมีนักกีฬาที่ผ่านสังเวียนนี้เกือบ 300 คน ที่ได้รับเลือกใน NFL Draft ของแต่ละปี นั่นคือเรื่องราวของโครงการ UANext ที่สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันนะฮะก็คือปีนี้ปี 2023 เนี่ยนะครับโครงการ UANext บุกมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสทองของเยาวชนไทยฮะโดยทาง Under Armour ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัว UANext โครงการที่สนับสนุนนักกีฬาเยาวชนของไทย อายุระหว่าง 13 ถึง 20 ปีนะครับที่มีเป้าหมายในการอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพ หรือว่าเยาวชนที่อยู่ในเส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพอยู่แล้วนะครับ เพื่อมอบโอกาสพร้อมกับผลักดันนักกีฬาเหล่านี้ ให้สามารถพัฒนาตัวเองได้จนถึงขีดสุดของความสามารถ และเตรียมพร้อมสำหรับการบรรลุเป้าหมายในการเป็นนักกีฬาอาชีพนะทำตามความฝันของตัวเองได้อย่างไร้อุปสรรค ภายใต้วิสัยทัศน์ที่เชื่อว่านักกีฬาเยาวชนในวันนี้ก็คือรากฐานที่สำคัญ ที่จะกลายมาเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคตระดับแถวหน้าของประเทศหรือว่าของโลกนะครับ นักกีฬาที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์กีฬาที่มีประสิทธิภาพจาก Under Armour วิทยาศาสตร์การกีฬา ความรู้เรื่องโภชนาการโปรแกรมฟิตเนสรวมถึงเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย และสมรรถภาพทางจิตใจ ซึ่งเป็นหัวข้อที่นักกีฬาไทยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอ ทาง UnderArmour ประเทศไทยครับ ยังได้ร่วมมือกับ partner ทางการกีฬาและสุขภาพระดับแถวหน้าของประเทศไทย ในการสนับสนุนและก็มอบทรัพยากรที่มันดีที่สุดสำหรับนักกีฬาไทยในโครงการ UANext พร้อมกับใช้ในการต่อยอดเพื่อฝึกฝนฟื้นฟูและพัฒนาทักษะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่งในคณะชั้นนำที่ผลักดันวงการกีฬาให้ก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง ผ่านอุปกรณ์ที่มีคุณภาพและบุคลากรที่สามารถช่วยพัฒนาผู้เล่นได้ นอกจากนั้นยังมี Body by Beast ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแนะนำการออกกำลังกายแบบ Personalize ด้วยการใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์การออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายและโภชนาการ ให้กับนักกีฬายกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกอย่างโสภิตาธนสารมาแล้วนอกจากนั้นยังมี Form Recover and Wellness ซึ่งเป็นสหคลินิกที่มีทั้งการกายภาพบำบัดแพทย์แผนจีน แพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการฟื้นฟูการบาดเจ็บ Hyperlize นี่เป็นแบรนด์นวัตกรรมระดับโลก เพื่อฟื้นฟูร่างกายสำหรับคนรักสุขภาพและออกกำลังกาย โดยเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา UnderArmour ประเทศไทยได้คัดเลือกและเปิดตัวนักกีฬาเยาวชนทั้งหมด 7 คนจาก 5 ประเภทกีฬา เพื่อต้อนรับการเปิดตัวโครงการ UANext ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ 1. น้องยูฟ่าดลพรสินโพ เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี คุณอ๋องหรือว่าน้องอ๋อง วัชรฉัตรทองภักดี นี่เป็นนักบาสเกตบอล ล่าสุดไปแข่งขันบาสเกตบอลรายการ VBA U20 ซึ่งเป็นลีกของประเทศเวียดนามมาครับ เป็นรายการ T on T 3. อีคราสสันหลน นี่เป็นนักฟุตบอลที่คว้าตำแหน่งแชมป์กีฬา7สี ควบด้วยตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยม คนต่อมาน้องนโม ใจเด็ดพรหมสาขาณสกลนคร กีฬากอล์ฟการแข่งขันสนามล่าสุดคือสนามรอยัลฮิลผลการแข่งขันในรายการนั้นเนี่ยอยู่ที่2 อันเดอร์พาร์ 5. น้องเคฟซึ่งเป็นนักวิ่งฮะนี่เป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งของคนไทยและ overall อันดับ 2 ของฮาล์ฟมาราธอนในงานเชียงใหม่มาราธอน 6. น้องจอร์ดบุญธรรมจางตระกูล นี่เป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งของรายการแข่งขัน UA All Out Mile 7. น้องไข่มุกมุกตาภาเทียนกุล ซึ่งเป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งรายการการแข่งขัน UA All Out Mile เช่นกันตอนนี้นะฮะโครงการ UANext เนี่ยก็ได้เปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการสำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการจะเป็นนักกีฬานะครับเดี๋ยวทาง Under Armour เนี่ยเขาจะหาเยาวชน 3 คนที่มีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับมาเข้าร่วมโครงการแล้วคัดเลือกกันไปนักกีฬาคนไหนที่สนใจนะครับสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและก็สมัครผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยเนี่ยที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ลงไว้ให้ในตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์นะครับเขามี Official Account ของ UnderArmour ประเทศไทยนะฮะที่ให้คุณสามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @uanextth นะครับนะเดี๋ยวเราขึ้นโชว์ไว้นะฮะจะได้แอดไปถูกแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดของกิจกรรมหวังว่าน้องๆนักกีฬาหรือว่าผู้ปกครองที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับและสนใจใฝ่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับจะพากันไปสมัครกันให้มากมายล้นหลามและขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดีประสบความสำเร็จนะครับกับการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ความสำเร็จของแต่ละคนมันต่างกันนะฮะบางคนความสำเร็จคือการจะได้เป็นตัวแทนการได้รับคัดเลือกหรือบางคนแค่ได้เข้าร่วมกิจกรรมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วครับที่ครั้งหนึ่งได้เคยเข้าร่วมกิจกรรมดีๆกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Under Armour และนี่คือเรื่องราวของ Talk to Tone ที่เอามาฝากกันในวันนี้อย่าลืมครับคลิกลิงก์เข้าไปเลยสมัครเลยนะครับกับโครงการ UANext โดย Under Armour เยาวชนคืออนาคตของชาติและของโลกเราต้องสนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่าลืมครับมาสมัครกันเยอะๆมาร่วมกันครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงกับโครงการนี้ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ